สวัสดีจุบุ
สวัสดีพี่แล้วก็สวัสดี FC ทางบ้านด้วยครับพี่
วันนี้รีบเลยหลักหมื่นวันนี้เราน่าจะรีวิวไปประมาณ
ครับผม
4-5 คัน
ถูกต้อง
นะ
เข้ามากันเรื่อยๆครับผม
ทำไมพูดเพราะเลยอ่ะ
เพราะมาเตรียมพร้อมกับแคมปิ้งคาร์ของเรา
จับมือนะ สุดยอดจับมือได้อยู่ตอนนี้เราอยู่ไหนครับน้องเอส
อยู่กันที่หลังเต็นท์พีพีครับผมเป็นศูนย์รถยนต์ชั้นนำคัดเกรดดับเบิลเอพีชนหนักจมน้ำเราไม่เอามาขายอย่างแน่นอนครับผมมั่นใจได้ถูกต้อง
สุดยอดเลยนะ สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนครับผม
อยู่ตรงถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับผมหรือตรงเสากิโลเมตรที่260เจอกันง่ายๆตรงพระราม2นี่เองพี่
เป๊ะๆวันนี้เรามีครับน้องเอ็ก
ครับ วันนี้มีเป็น Honda Accord ปี 1996ครับพี่
สวยๆเลย
สวยๆเลยถูกต้อง
คันนี้เป็นรถบ้านรถเดิมนะ
ใช่แล้ว
ชนหนักจมน้ำไม่มีนะครับถ้ารถดีก็ไปใส่ปลาเก๋านะเหมือนเดิม
มั่นใจได้ แห่
มาดูพร้อมกัน FC จ๋าราคาหลักหมื่นบอกเลย
ครับผม
Honda Accord นะครับสวยๆกันเลยทีเดียว 1996 นะครับ
ครับพี่
Auto นะครับมาพร้อมกับล้อเอ็นไก่นะฮะ
อะไรครับพี่เราเอ็นไก่
เอ็นไก่ครับนี่ก็ไม่รับไง
อ๋อเอ็นไก่
มาพร้อมกับล้อเอ็นไก่นะครับสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ
อ๋อเอ็นไก่ ฝั่งนู้นไม่โยนมาให้เลยอ่ะ
ไม่ซีเรียสฮะเล่นคนเดียวก็เล่นได้ครับไม่มีปัญหาครับผม
ครับผม
มาดูสีก่อน ถือว่าสวยนะมากๆเลย หลักหมื่นตอนนี้ก็เข้าเยอะนะเพราะเรากำลังต้อนรับ 90 แคมปิ้งคาร์ของเรานะจ๊ะก่อสร้างอยู่เกือบเสร็จแล้ววนมาดูฉากละลายใจเราก่อน
ต้อง
สวยจริงๆเลยหลักหมื่นนะครับรถสวยแต่ราคาถูกขอดูภายในหน่อยจ้านี่นิว ครับผมนี่ฮะ แผงประตูสวิตช์กระจกนะครับแล้วก็ปรับข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็เบาะหนังสวยๆเลยขอเสียงนิดนึงนะนิว โอ้โหรถก็ถือว่าติดชึ่งนะครับ H22A ใช่ไหมคันนี้ถ้าจำไม่ผิด รถสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะอุปกรณ์ใช้งานได้หมดนะครับตัวนี้ติด LPG มาด้วยนะครับประหยัดสุดๆนะครับเบาะหนังสวยสะอาด
ครับพี่พี
พวงมาลัยนะครับดูฝั่งนี้กัน แผงประตูก็ค่อนข้างสวยสะอาดนะครับคอนโซลก็ค่อนข้างเรียบร้อยอย่างมากๆเลยนะครับผม นี่ฮะแล้วก็แอร์นะผมกดแล้วนะครับ สวยอย่างมากๆนะครับคอนโซลเสร็จใช้ได้เบาะหนังสวยสะอาดแถวสองเป็นไง แผงประตูก็ยังสวยอยู่นะแถวสองนะครับเบาะหนังก็สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีอะไร
อ่า ใช่แล้ว โอ
นี่ฮะข้างบนก็ยังสวยอยู่นะลำโพงแล้วก็พนักแขนก็ยังสวยอยู่
้ ครับผม ต้อง
ไปห้องเครื่องเลยจ้ะเดี๋ยวจะมืดแล้วนะครับแล้วก็ไล่ฝาหลังใช้ได้อยู่
ได้ครับพี่พี
ขอบคุณครับ
แก้ก่อน
ยังอุตส่าห์มารับด้วยภาษี67นี่ครับผม
ครับพี่พี
ห้องเครื่องสวยๆนะครับแผ่นเพจก็ยังเดิมอยู่นะ ก็ไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับ
มั่นใจได้พี่
มีเก็บสีบ้างเล็กน้อยนะครับรถหลักหมื่นก็สภาพดีได้นะ
ครับผม ใช่แล้ว
เมื่อก่อนนะ BG ติดมาอย่างดีเลยเห็นไหม VTEC สวยๆ
ว้าว
เรียบร้อย มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋า Honda Accord นะครับผมปี 1996 สวยๆกันเลยทีเดียว ต้องพูดว่าหยดย้อยดีกว่า ทรงอย่างแซด
แซดอย่างบ่อย
อย่างนี้ไม่มีอะไรมากไม่ได้ซิ่งหรอกเขาเรียกอะไรนะ
ปวดท้อง
ปวดท้องก็ต้องเสียบอกเลยกินส้มตำเยอะคันนี้เท่าไหร่ดีน้องเอก
<laughs> ครับผม 67,000พอครับผมบอกกันเร็วๆเลยเพราะ
ง่ายๆเลยนะสั้นๆเลย
เข้ากับคันเมื่อกี้เลยดีกว่า
สุดยอดเลยแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะไปอยู่ใน 90 Touring Car มันจะโดดเด่นมากๆครับพี่ทั้งสองคัน
รถ 90 เนี่ยบอกว่า FC เตรียมเลยนะเตรียมจริงๆเลยเรามีรถสวยรถเดิมคลาสสิก
โอ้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  ต้อง
รถหายากนะครับรถ 4 wheel drive ขับ 4 เยอะแยะมากมายเลย
ถูกต้องครับ
กำลังก่อสร้างกันอยู่ใกล้เสร็จแล้วนะโอเคตกลงคันนี้เดี๋ยวย้ำสักนิดนึงเป็นอะไรนะ
ครับพี่เป็น Honda Accord ครับพี่ปี 1996ครับผมสวยๆเลย คันนี้จบราคากันไปแค่ 67,000 บาทพอครับพี่
สุดยอดเลย
ราคานี้ราคาเดียว
เห็นกินแบบนี้คือง่วงหรือเปล่าหรือไง
แต่
เย็นแล้วนะ
พักผ่อนน้อยครับพี่ช่วงนี้
นิดหน่อยนะทีมงานนอนน้อยจะนอนนะมีอะไรฝาก
ครับผม ใช่
FC ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook ชื่อเดียวกันเลยผม PP Auto Car 2 Channel พี่
นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันมากๆเพราะตอนนี้ลูกค้าเนี่ยกดติดตามเยอะ
ครับพี่ ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
แล้วเราก็รับรถมาเยอะเหมือนกัน
ต้อง
มีเรื่องมากกว่า50คันน้องเอกนะครับ
ใช่ครับผม
แน่นๆเลยรถสวยๆ
เราจะมีคลิปรวมอยู่นะ
ใช่รถสวยรถไฟแนนซ์นะรถหลักหมื่นเลยนะครับมีทุกอย่างมีให้เลือกแบบถ้าจะครบคันกันเลยทีเดียว
ครับพี่ เลือกสรรกันได้
ขอบคุณมากๆเจอต่อพี่หน้าขอบคุณครับ
จัดไปครับพี่